สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดงวดประจำวันที่หกเนาะเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เป็นของ วันอาทิตย์นะครับของวันหยุดใครหลายๆคนนะครับผม สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆที่เอาตัวเลขแนวทางสามตัวไปเป็นแนวทางนะครับส่วนสองตัวนี้ต้องขอโทษขออภัยนะครับสองตัวนี้ตัวเด่นนี่หลุดหมดเลยนะครับพี่ๆก็คือตัวเด่นมาก็คือมาในหลักในหลักสามนะครับ หลักสามตัวนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ผลนะครับที่เข้าสามตัวนะครับนี่เลยในนอยปกติที่ผมเน้นให้นะครับพี่ๆส่วนตัวเด่นนี่มาแค่เด่นเก้านะครับมาแค่ตัวเด่นเก้านะครับก็คือมาแค่ตัวเด่นเนาะนะครับ ส่วนตัววิ่งรูดนะครับไม่มีนะครับไม่มีเก้าเนาะเก้ามาอยู่หน้านะครับผมแต่ว่า เมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครหยิบยื่นนะครับสามตัวของผมไปเป็นแนวทางเมื่อวานนี้ที่เน้นน้อยปกตินะครับก็เข้าในสามตัว กลับนะครับนะ อันนี้เก้าหนึ่งเจ็ดอันนี้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ก็เม้นเข้ามาหลายท่านอยู่นะครับบอกว่ามีมีโชคลาภในสามตัวเนาะนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับผมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครไม่ชอบ แนวทางอื่นนะครับก็คือตามผมก็ได้นะครับผมจะเน้นให้ในในนอยปกติหรือว่านอยอื่นๆนะครับก็จะเน้นให้นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสองตัวไม่มานะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสองตัวเมื่อวานนี้มาแค่ในในสูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรเม็ดเดียวนี้มาอยู่นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเนาะนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ รับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับย้ำนะครับพี่ๆรับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับผมไม่ต้องตามผมทุกตัวนะครับ สำหรับแนวทางตัวเด่นนะครับผมในโค้งสุดท้าย ตัวเด่นในโค้งสุดท้ายนี้ผมให้เด่นไปที่ สามนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับผมคิดว่าสามกับเจ็ดนี้วันนี้น่าจะมา ไม่สองตัวก็แต่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมรอดูนะครับ น่าจะมานะครับ ส่วนวิ่งลูดนะครับพี่ๆส่วนวิ่งลูดนี้ ส่วนวิ่งลูดนี้ผมให้ไปที่ เจ็ดนะครับชอบพอๆกันนะครับแต่ผมเลือกเลือกเจ็ดให้วิ่งลูดนะครับผมเนาะถ้าใครชอบเจ็ดก็วิ่งลูดถ้าใครไม่ชอบก็เอาสามไปพิจารณาได้นะครับ ส่วนจับคู่นะครับก็จะมี สาม หนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก สามแปด นะครับผมผมก็จะให้เด่นละห้าคู่นะครับก็คือจับคู่ให้อย่างละห้าคู่แล้วก็จะเน้นให้อีกต่างหากนะครับ สำหรับในเด่นเจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ด ตัวเด่นนะครับผมให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดเก้านะครับเจ็ดห้านี้ก็ ฝากติดไว้สักหน่อยนะครับไม่แน่นะครับเนาะไม่แน่เพราะว่าเขาชอบออกตัวเดิมนะครับแนวทางหวยฮานอยเนาะนะครับพี่ๆฝากติดไว้หน่อยนะครับ สำหรับสามตัววันนี้นะครับหลักร้อยผมให้ไปที่สามก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับผม สาม เจ็ด ห้านะครับ สาม สาม ห้านะครับผมก็คือชอบหลักห้านะครับที่ผมชอบนะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้ หลักๆก็จะมีสามห้า เจ็ดห้า แล้วก็ สามหนึ่ง สามหนึ่งแล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับผมก็จะเป็นนี่เลย สามสามห้านะครับก็ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับส่วนที่จะเน้นให้วันนี้ ถามว่าผมชอบนะครับสองจิตสองใจนะครับชอบในนอยพิเศษหรือว่ารอบปกตินะครับ ผมให้ไปในรอบปกติก็แล้วกันนะครับพี่ๆถ้าใครชอบในนอยพิเศษก็ เอาไปเป็นแนวทางนอยพิเศษได้นะครับโอ้ลืมเขียนเลยมัดรวมนะครับเนาะมัดรวมสีนอยที่ผมให้ไปนะครับ มัดรวมสีนอยก็จะมี นอยเฉพาะกิจนะครับนอยเฉพาะกิจ นอยรอบพิเศษแล้วก็รอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางถ้าใครทุนน้อยนะครับอย่างที่ผมบอกลองพิจารณาตัวที่ผมเน้นให้นะครับเนาะสามหนึ่ง เจ็ดศูนย์ สามห้า เจ็ดห้านะครับก็ลองพิจารณาเอานะครับหรือว่าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็ลองพิจารณาคู่อื่นดูนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับขอให้มี โชคลาภในแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายด้วยนะครับผมขอให้ปังๆเนาะขอให้มาสีนอยขอให้แตกสามตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ